ลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นายประจน ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ มอบหมายให้ นายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน มนต์เสน่ห์สีสัน วัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงใหม่ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมทั้งร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตที่ดีงามของกลุ่มชาติพันธุ์ให้คงอยู่สืบไป โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การประกวดธิดาดอยเชียงใหม่ การแสดงศิลปวัฒนธรรม การจัดนิทรรศการวิถีชีวิตวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ รวมถึงการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า งานหัตถกรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ทั้งนี้จึงขอเชิญชวนประชาชนเที่ยวงาน มนต์เสน่ห์สีสัน วัฒนธรรมชาติพันธุ์เชียงใหม่ ได้ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2565 ณ บริเวณด้านหน้าสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่